เรื่องโรคระบาดนี่ก็ไม่ใช่ความผิดของใคร แล้วก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือเรามีหน้าที่ ที่จะ ดูแลแก้ไข ให้ ดีที่สุด แล้วก็มีความ เข้าใจในปัญหา มีความเข้าใจ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช่หมายความว่ายอมรับ ตามบุญตามกรรม แต่มีเราเข้าใจใน สถานการณ์ มีการเข้าใจในปัญหา แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับ โรค ก็คือเข้าใจในปัญหาและอันที่สองก็คือการ จากข้อที่หนึ่งก็คือการ มีการบริหารจัดการ มีการบริหารจัดการ มีแผน เผชิญเหตุ มีการ ระบบ ในการปฏิบัติ แก้ไขให้ถูกจุด รู้ปัญหา แก้ไข ให้ถูกจุดโดยการมีการบริหารจัดการ แล้วก็ในเวลาเดียวกันก็ต้องให้ ประชาชนได้เข้าใจถึงวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง และเหตุผลที่จะต้องปฏิบัติ เพราะว่าการมีระบบ หรือแผนในการปฏิบัติตามแผนที่ ได้วางไว้ตามความ เป็นจริงตาม สถานการณ์ ที่เกิดขึ้นจริงแก้ถูกจุด ก็ จะลดปัญหาลงไปหรือจะแก้ได้ในที่สุด
พระบรมราโชบายในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานไว้เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เพื่อเป็นแนวทางในการรับมือตั้งแต่มีการเริ่มแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะที่บุคลากรทางการแพทย์ก็ได้เสียสละทำหน้าที่รับมือกับผู้ป่วยต้องสงสัยและผู้ป่วยติดเชื้ออย่างสุดกำลัง ในคราวเดียวกันนั้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้มีพระราชดำรัสเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ด้วย
ฝากเป็นกำลังใจให้คุณหมอกับพยาบาลด้วยค่ะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมุ่งมั่นสานต่อพระราชปณิธานในการบำบัดทุกข์และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรให้ได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ทรงติดตามสถานการณ์และการดำเนินมาตรการควบคุมและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเพร้อมทรงจัดหาและพระราชทานเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นแก่โรงพยาบาลต่างๆ ทั้งในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข สังกัดกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลเหล่าทัพ และโรงพยาบาลตำรวจอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งได้พระราชทานรถชีวนิรภัย และรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ สำหรับใช้เป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ ลงพื้นที่เสี่ยงอย่างรวดเร็ว ทั้งในโรงเรียน วัด ชุมชนแออัด และประชากรกลุ่มอาชีพเสี่ยงทั่วประเทศ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในระบบการเฝ้าระวัง และค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุก เพิ่มศักยภาพการบริการทางการแพทย์ ให้ราษฎรได้รับความปลอดภัยสูงสุด นอกจากนี้ด้วยทรงห่วงใยราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในชุมชนแออัด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานสิ่งของที่จำเป็นในการดำรงชีวิต แก่ราษฎรที่ต้องกักตัวไม่สามารถประกอบอาชีพตามปกติ โดยมีมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ประชาชนจิตอาสา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมบรรจุถุงพระราชทาน และนำไปมอบช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ยังความปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ทรงห่วงใยราษฎรเสมอมา
แค่รู้ว่าได้รับของพระราชทานจากพระองค์ก็ น้ำตาไหลแล้วค่ะ
ดิฉันมีแต่ปลื้มดีใจมากค่ะ ที่ได้รับของพระราชทานของพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินี วันนี้ในเวลานี้เป็นโรคระบาดเยอะไม่ได้ทำงานทำมาหากินอะไรก็ไม่ได้ ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจที่สุดในโลกเลยค่ะ
ดีใจค่ะที่ได้ถุงยังชีพที่ท่านพระราชทานมาให้ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
สายธารน้ำพระราชฤทัยรินไหลไม่เคยเลือนหาย เพื่อคลี่คลายทุกเข็ญแก่อาณาประชาราษฎร์ได้ร่มเย็นภายใต้ร่มพระบารมี สร้างขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิต ให้ฝ่าฟันปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า และกลับมาดำรงชีวิตอย่างปกติ มีความสุขตามวิถีชีวิตใหม่อย่างมั่นคง